Areas. B T S SkyTrain suggests that you still wear a mask while using the system, as recommended by the Ministry of Public Health. Thank you for your cooperation.
ดูแล ฉีดยาได้ทุกวัน
โอเค เรียบร้อยไป โอ้โห แสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะ นี่เลย สวยจังพันช์ได้เอง <laughs> จริงๆแล้วมีสองอันด้วยนะ มีที่รองแก้วด้วย เป็นอันต้นๆเลยที่ผมได้นะ คือ เป็นอันแรกของ Melon Juice แล้วก็เป็นอันแรกของเชียงใหม่ร้องหกแล้วก็เป็นของ ซี จี เอ็ม ด้วย ครั้งแรกเลยนะ ดูจากสภาพของวันไหนอันแรกดูสิ กรอบมากเลย คือที่จริงนะครับ คือผมเนี่ย ใช้ไปด้วยนะ ก็เลยจึงกลายเป็นว่าสภาพมันก็เลยจึงเป็นแบบนี้กันนะครับ แต่ก็อยู่ในสภาพที่ใช้ได้เลยนะมาดูที่นี่กัน จริงๆอะปี ถ้าสองปีที่แล้วอะตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะผมตั้งใจว่าจะเอาสองสามอันเนี่ยมา Show-Off แต่ว่าตอนนั้นลืมเอามา วันนี้เอามาละนะฮะ ของที่รองแก้วแล้วก็เรื่องหมูภาพนี้เองนะ แบบนี้เอง โอเคครับไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ